แกแก พนักงานใหม่มาละที่ว่าจบแค่ม .สามอะนะ
ก็อย่างว่าเนาะคนจบมสามอ่ะจะไปมีปัญญาหาลูกค้าแบบนี้ได้ไง
ทีนี้ผมจะมาสรุปยอดขายที่พวกคุณทำได้ ใครทำยอดขายได้สูงสุด ผมจะเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้จัดการฝ่ายขาย
สวัสดีค่ะทุกคน
แกแก พนักงานใหม่มาละที่ว่าจบแค่ม .สามอะนะ
จบแค่มสามจะทำงานกับเราได้เหรอ
นั่นน่ะสิ
ทุกคน พรุ่งนี้จะมีพนักงานใหม่มาหนึ่งคนนะ เขาคนนี้เคยทำงานกับผมมาบ้างแล้ว แต่เขาจบแค่ม .สาม เองนะ แต่ความสามารถของเขาอ่ะ ตัดสินใจแทนผมได้เลย ยังไงก็ฝากด้วยล่ะ
แกใกล้สิบเอ็ดโมงละเดี๋ยวเราสองคนมีคุยกับลูกค้ารายใหญ่เลยนี่
ฉันรู้แล้วย่าฉันไม่ลืมหรอก ก็อย่างว่าเนาะคนจบมสามอ่ะจะไปมีปัญญาหาลูกค้าแบบนี้ได้ไง เราไปกันเถอะแก
แกเราไปกันเถอะ
เชิญครับ คุณขวัญ คุณมีอะไรหรือเปล่า
บอสคะ ฉันคิดว่างานนี้คงไม่เหมาะกับฉันนะคะ คือฉันจะมาขอลาออกค่ะ
ลาออกงั้นเหรอ คุณขวัญ ที่ผ่านมามีอะไรบ้างที่คุณทำไม่ได้ ผมเชื่อใจคุณนะ ว่าคุณอะทำได้
แต่บอสคะ งานเนี้ยไม่เหมือนที่ผ่านมาเลยนะคะ
เอาน่า ผมอยากให้คุณลองดูอีกสักครั้ง
ก็ได้ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้าง ที่ผมให้พวกคุณสองคนอะไปเสนองานลูกค้ารายใหญ่
บอสคะ คือบริษัทของเราไม่มีสินค้าตรงตามความต้องการของลูกค้าเขาเลยอะค่ะ ต่อให้เราเก่งขนาดไหนอะเราก็ไม่สามารถที่จะปิดลูกค้ารายใหญ่คนนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะบอส
ไม่ว่าจะยังไง พวกคุณสองคนอะต้องปิดการขายนี้ให้ได้ เชิญครับ
บอสคะงานที่สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมคุณวางไว้บนโต๊ะได้เลย เดี๋ยวก่อน คุณขวัญ งานนี้ผมมอบหมายให้คุณไปทำต่อนะ ฝากด้วยล่ะ
งานอะไรเหรอคะบอส
ก็งานลูกค้ารายใหญ่ของเราไง คุณโมกับคุณพลอยไม่สามารถปิดการขายนี้ได้ ผมจึงอยากให้คุณไปดูแลต่อ ฝากด้วยล่ะ ส่วนข้อมูลลูกค้าอยู่ในนี้หมดแล้ว
ได้ค่ะบอส ค่ะ
บอสคะ บอสจะบ้าเหรอคะ ยายขวัญเนี่ยเขาจบแค่ม .สาม เองนะ อีกอย่างอ่ะเขาจะคุยกับลูกค้ารู้เรื่องได้ยังไงคะ
ใช่ค่ะบอส เนี่ยลูกค้าเราอะจบสูงมีการศึกษาจะตายนะคะบอส แล้วบอสจะให้คนจบม .สาม เนี่ยไปทำงานนี้เหรอคะ
พอได้ละ พวกคุณสองคนอยู่พูดได้ละ ออกไปได้ละ
สวัสดีค่ะขวัญมาจากบริษัทกันเองค่ะ
บริษัทของคุณเคยมาเสนอสินค้าให้ผมแล้วนี่ ทางบริษัทของคุณไม่ได้มีสินค้าที่ผมต้องการ
อ๋อพอดีจะขอรบกวนเวลาลูกค้าอีกครั้งค่ะ ลูกค้าต้องการสินค้าตัวไหนที่ทางบริษัทเรายังไม่มีเหรอคะ
อืมผมต้องการชาอัญชันครับ
ชาอัญชันเอ่อลูกค้าอยากได้ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ประมาณยี่สิบตันครับเพื่อที่จะส่งออก
อ๋อยี่สิบตัน ได้ค่ะงั้นขวัญขอกลับไปปรึกษาบอสก่อนนะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวขวัญจะรีบติดต่อกลับมานะคะ
อืมอืมงั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
เอาคุณอาร์ม มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ถึงขั้นต้องมาถึงบริษัทเลย
อ๋อเปล่าครับ พอดีผมมีเรื่องมาปรึกษาคุณขวัญ คุณนี่โชคดีจริงๆเลยนะที่มีพนักงานที่ทั้งเก่งและซื่อสัตย์แบบเนี้ย
ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ
ครับ
งั้นผมมีธุระข้างนอกผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับผม ครับผม
แกตื่นเต้นจังเลยอะ
ตื่นเต้น
นี่ก็สิ้นปีละ
เว้ยฉันว่าฉันต้องได้แน่เลยแก
ฉันสิ
จะมา
วัดมาละ
วันนี้ผมจะมาสรุปยอดขายที่พวกคุณทำได้ ใครทำยอดขายได้สูงสุด ผมจะเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้จัดการฝ่ายขาย
ฉันว่าฉันต้องได้แน่เลยอะ
ฉันสิจะต้องได้
ฉันสิ ฉัน
พอได้ละ พอได้ละ ผมจะประกาศผลแล้วนะ เริ่มที่คุณโมก่อนเลยแล้วกัน คุณโม ปิดยอดขายได้สองราย จำนวนเงินสองแสนบาท คุณพลอย ปิดยอดขายได้สามราย จำนวนเงินสี่แสนบาท
เฮ้ยเก่งอ่ะ
ส่วนคุณขวัญ ปิดยอดขายได้หนึ่งราย
อุ๊ย หนึ่งลายเองอะแก
ก็ยังว่าเนาะคนจบมสาม
จบแค่สาม อุ๊ย
จบมสาม
จบแค่สาม
แต่จำนวนเงินหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาท ซึ่งแน่นอนว่า เป็นลูกค้ารายใหญ่ของเรานั่นเอง อ่ะ ทุกคนตบมือให้คุณขวัญหน่อย
จบแค่มสาม ทำได้ไงเนาะแก ไม่น่าเชื่อเลยอะ
ฉันว่านะ เอาตัวเขาแรกแน่เลยอะ
พวกคุณสองคนอยู่พูดได้ละ พวกคุณสองคนรู้ไหมว่าทำไมคุณขวัญถึงปิดงานนี้ได้ เพราะว่าเขามีความพยายาม ขยัน ไม่คิดที่จะหยุดพัฒนาตัวเอง ไม่เหมือนกับคนสองคน วันๆเอาแต่ดูถูกคนอื่น ผมจะบอกอะไรให้พวกคุณสองคนไว้นะ คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่คนเก่ง แต่เป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองต่างหาก